สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับวันนี้อยู่ในเกมที่ชื่อว่า Internet Cafe Simulator Game นะครับหรือว่า Gaming Cafe Simulator นะครับก็เขียนชื่อเกมกับชื่อในเกมไม่เหมือนกันนั่นเองท่านผู้ชมครับก็ง่ายๆเลยเกมนี้ก็จะเป็นเกมจำลองกันเป็นเจ้าของร้านเกมเนาะเดี๋ยวลองไปเล่นกันเมื่อเข้ามาแล้วก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผมกราฟิกในเกมนี้ถือว่าดูดีเลยนะ มีการบังคับ D-pad แบบนี้นะครับเดินมาที่เก้าอี้นะครับ โอเคแล้วก็ทำการสามารถหมุนจอซ้ายขวาได้นะตอนนี้ก็คือมาอยู่ในเกมเลยนะแตกต่างจากอินเทอร์เน็ตคาเฟ่นะครับที่เราอยู่ในบ้านก่อนนะผมจำไม่ผิดนะ ทีนี้นะครับเรามาที่หน้าต่างคอมพิวเตอร์แบบนี้ท่านผู้ชมครับหลังจากนั้นนะครับเราเลือกในส่วนของโต๊ะนะครับแล้วเก้าอี้ผมชอบอย่างหนึ่งก็คือเวลาที่เรากดซื้อของนะครับมันจัดวางโต๊ะมาให้เลยนะคือดีมากนะคืออินเทอร์เน็ตคาเฟ่เราต้องจัดเองทุกอย่างใช่ไหมอันนี้อำนวยความสะดวกแบบครบครันนะครับ ทีนี้นะครับ ให้เราเดี๋ยวเราเปิดออเดอร์ เว็บไซต์นะครับนะคอมพิวเตอร์นะครับ เอาเลยนะครับจอ คีย์บอร์ดเมาส์นะอันนี้คือเขาเรียกอะไร quest แบบบังคับอยู่นะกด next เลยแล้วก็ pay เลยนะครับนี่ จัดว่าแน่นอนนะครับผม อันนี้เป็นรอยเท้าเลย <laughs> โอเค นี่อ๋อพวกนี้เราต้องวางเอง ก็คือมันจัดให้แค่โต๊ะอย่างเดียวนะครับ ของถัดมาอะไรเอ่ยจอนั่นเอง คืออย่าบอกว่าเปิดเครื่องเดียวแล้วให้ลูกค้าเข้ามาเล่นนะแล้วก็มีการ์ดจอ ปะคีย์บอร์ดก่อน นี่ไง มันเหมือนมันซื้อการ์ดจอแยกใช่ไหม <laughs> มันใช่เหรอ ในเมาส์โอ้โห เอามาวางตอนนี้นะครับ อันนี้เก้าอี้ gaming เรานะ จัดไปท่านผู้ชมใครที่ชอบแนว simulator นะ นี่คือทำไมไม่ใส่ลงมาในแบบ ในเนี่ยในเคสเลยจบไปอยู่ในบอร์ดนะอันนี้คือต้องซื้อแยกแล้วมาประกอบให้ดูอีกทีนี่เหรอ โอเคไว้ตรงไหนเอ่ยนี่วางที่โต๊ะนะครับนี่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับโต๊ะ gaming ของเรานะครับ มา ยังไม่ให้คะแนนนะครับยังไม่เอาคะแนนนะ มาครับ เปิดต่อทีนี้ซื้ออะไรเนี่ยครับ ทีนี้นะครับ Ghost War <laughs> คือมันเป็นชื่อเกมนะมันหลบแบบเต็มที่เลยนะเนี่ย Red นะ Red Dead นะเป็นอีกชื่อหนึ่งนะดูดิ <laughs> แน่นอนจริงๆเลยลูกพี่ คือเราต้องแบบสั่งการติดตั้งเกมผ่านตัวเซิร์ฟเวอร์แม่นะเครื่องแม่นะสั่งไปเครื่องลูกนะ เฮ้ยเอาเรื่องนะเกมเนี้ยระบบเกมอ่ะ เอ้ย คือมีเครื่องเดียวก็เปิดร้านได้แล้วใช่ไหมโอเค จัดว่าแจ่มนะครับ แล้วก็รอนะครับเพราะบอกว่ารอในส่วนของ customer หรือลูกค้ามานะ เราไปนั่งรอได้ไหม รอลูกค้าแม่งมาช้าจังนี่ครับมาแล้ว ไอ้กราฟิกในร้านดูดีนะ แต่นอกร้านดูไม่ได้เลยท่านผู้ชมครับ นี่ เฮ้ยเขาจะเล่นเกมนี้ <laughs> เหมือนรู้กันอยู่แล้วนะ มันเป็นเกมยังไงวะเนี่ยสำหรับในนี้นี่ เฮ้ยภาพก็มานะ เฮ้ยถ้า quest มันขึ้นในส่วนของการให้แบบซื้อคอมประกอบเพิ่มนู่นนี่นั่นนะครับรอไปก่อนนะเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเราตั้งโต๊ะปุ๊บมันจะมีลูกค้ามาแล้วทีเนี้ยมันจะมีปัญหาท่านผู้ชมค่า RP ตัวนี้จะหายไปนั่นเองท่านผู้ชมครับเพราะฉะนั้นก็รอเก็บเงินนะครับซื้อคอมซื้อโต๊ะอะไรแบบทีเดียวนะเดี๋ยวผมรอเก็บเงินสักแป๊บหนึ่งนะตอนนี้ก็มีอยู่ประมาณ405เหรียญ โอเคครับผมเราเก็บเงินได้ประมาณนึงแล้วนะครับ น่าจะพอแล้วมั้งประมาณ600เหรียญนะ วิธีการสั่งเนี่ยเหมือนเดิมนะให้เราสั่งทีเดียวครบเซตเลยนะอย่าสั่งโต๊ะกับเก้าอี้มาก่อนมันจะมีปัญหาเกี่ยวกับลูกค้าเข้ามาเพิ่มนั่นเองท่านผู้ชมครับเราเอาแบบราคาถูกสุดก่อนเลย นี่ครับ คีย์บอร์ดแล้วใช่ไหมเหลือเมาส์แล้วก็ตัวการ์ดจอนะครับ นี่ประมาณนี้ราคานะครับ ขาดอะไรหรือเปล่าอ๋อหูฟังขาดหูฟังขาดหูฟัง เดี๋ยวต้องติ๊กใหม่เลยเหรอ แล้วก็ตัวนี้ คีย์บอร์ดแบบถูกนะครับ เมาส์แบบถูกแล้วก็ตัวหูฟัง นี่ประมาณ599นะครับโดยประมาณนะมีรถมาส่งนะ จริงๆช่วงที่จะประกอบอะครับเนี่ยเห็นว่ามันจะมีคนมาจริงๆอะช่วงที่จะประกอบร้านนะปิด ร้านขังผู้เล่นไว้ก่อนก็ได้นะครับ อันนี้ไม่น่าจะทันละอ่ะเนี่ยมันจะเสียแต้ม RP อะท่านผู้ชมถ้ามีลูกค้ามาเนาะจริงๆตอนประกอบของอ่ะ เขาเรียกอะไร ควรจะรอลูกค้ามาก่อนที่ไหนล่ะควรจะปิดร้านก่อน แล้วก็ตอนนี้เราขาด ครับเรามาสั่งโต๊ะเพิ่มเลยนะ เมื่อกี้เราสั่งได้แค่คอมนะเนี่ยเราก็เอาโต๊ะมาวางก่อนนะครับ มันไม่ได้รวมให้กันเนาะ โอเคเนี่ย จริงๆตอนที่ประกอบของนะครับจริงๆควรปิดร้านนะเพราะว่าเดี๋ยวมีลูกค้ามา แล้วเราจะไม่มีเครื่องให้ลูกค้าเล่นนะครับ โอเคนั่นไงลูกค้ามาละเดี๋ยวเราประกอบแป๊บนึงนะครับใจเย็นนะครับมารีบเกิน รีบมาเกินไม่ใช่มารีบเกินรีบมาเกินนะ โอเคมีเวลาประมาณนึงนะครับยังไม่ได้ติดตั้งเกมเลย เฮ้ยโอ้หูฟังไปวางเหลือชิ้นหนึ่งจะทันหรือเปล่าไม่รู้นะครับไม่ทันก็เสียค่า RP ไปนะครับแต่ไม่เป็นไรเนาะเดี๋ยวมี2เครื่องเดี๋ยวแป๊บเดียวก็เพิ่มได้ละ ไอ้โอเค ทีนี้นะครับพอมี2เครื่องเราจะหาเงินมาแต่งร้านได้แบบ ง่ายขึ้นนะครับเขาจะเล่นเกมอะไรเนี่ย โอเคกดยอมรับลูกค้าเลยนะครับตอนกดยอมรับลูกค้าถ้าเครื่องยังไม่ได้ลงเกมครับมันจะขึ้นคำสั่งให้เราแบบไปเลือกลงเกมหรืออะไรแบบเนี้ยในเครื่องนั่นเองท่านผู้ชมครับนี่ น่าจะลงไป2เกมก็พอมั้ง อันเนี้ย มีบอกนะว่าลงเครื่อง1เครื่อง2ลูกค้าจะเล่นเกมนี้มั้งมันก็ลงเกมนี้ให้นะครับจริงๆมีเกมอีกเยอะเลยนะ แบบเยอะมากนะ นี่จริงๆก็ PUBG นั่นเองท่านผู้ชม <laughs> เปลี่ยนชื่อซะหลบเต็มที่เลยนะครับอันนี้รออย่างเดียวนะไม่ต้องทำอะไรนะครับเดี๋ยวเวลาที่เรามีเงินเยอะๆนะครับเราค่อยมาประกอบคอมเพิ่มนะครับแต่งร้านเพิ่มนะเพราะว่าตัวของนี้ก็จะมีเวอร์ชันอัปเกรดขึ้นมานะครับอย่างเช่นตัว standard ธรรมดานะดูดีขึ้นนะครับนี่พรีเมียมขึ้นนะครับพรีเมียมนี่จะเป็นอันสุดท้ายนะครับแล้วก็เก้าอี้พรีเมียมเนาะ คอมพิวเตอร์นะครับก็จะเป็นแบบสุดๆไปเลยนะครับจัดแบบ500นะเคสแบบ500เคสบอร์ด500นะจอ400อะไรแบบนี้ ตัวเมาส์นะครับ70เหรียญ70เหรียญนี่ก็ประมาณ 1,700 1,800 นะครับ ได้ประมาณนั้นถ้าคำนวณไม่ผิดการ์ดจอมีสูงสุดก็600ประมาณ 18,000แล้วก็หูฟัง180เหรียญ แล้วก็นี่นะครับติดแอร์นะครับแล้วก็ติดในส่วนของตัว เครื่องที่เป็นตู้กดอะไรพวกนี้อีกอันนึงนะครับแถมถังขยะด้วยล่ะ <laughs> มาเป็นเซตเลยนะ ส่วนเกมก็มันจะแยกเป็นประเภทนะเกม action roleplay นะครับก็ GTA ไง จะไงล่ะ อันนี้ Elden Ring เหรอ <laughs> เฮ้ยลูกพี่จัดเต็มว่ะเกมนี้ โอเคหลักๆก็จะประมาณนี้นะครับเนี่ยพอลูกค้ารอ ก็ทำอะไรไม่ได้นะครับเขายังเล่นไม่เสร็จแต่ว่าถ้าเล่นเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ไปคุยแล้วรีบไปคุยนะครับ ประมาณนี้นะครับเงินก็มาเรื่อยๆนะครับคนหนึ่งก็ได้ประมาณเกือบ 100เหรียญถ้าเล่นนานหน่อยก็ได้ร้อยกว่าเหรียญอะไรแบบนี้ท่านผู้ชม เนี่ยรอแบบนี้นะครับแล้วเดี๋ยวมีโต๊ะคอมเพิ่มนู่นนี่นั่นนะครับประมาณนี้เอาเป็นว่าใครสนใจแนว Simulator แบบนี้นะครับผมก็ลองดูกันได้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ